สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับพบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับโอ้ยสิวเบสเบลเลอร์ <laughs> นะครับอ่ะนะครับสิวช่างมันเนาะก็วันนี้พบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงครับแน่นอนนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มารีวิวรถนะครับก็เป็นตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับนี่วันนี้มาเป็นตัว Ford Ranger Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยจะมีจำหน่ายโอ้ตอนนี้เยอะเลยเนาะมีจำหน่ายขับ2นะครับขับ4นะครับที่เป็นเครื่อง 2.0 นะฮะแล้วก็มีขับ 4 ที่เป็นเครื่อง V6 นะ 3.0 นะครับก็ ท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับอย่างคันที่ก็มารีวิวนะครับวันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ single turbo เนาะเป็นตัวขับ 2 เป็นตัว 6 speed ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับเอาบางท่านอาจจะบอกว่าก๊อฟไหนบอกรถไม่ผลิตแล้ว ทำไมถึงยังมีนะครับอันนี้รถเราที่บ้านเนี่ยเหลือคันนี้คันสุดท้ายนะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นนี้เพราะว่าคุ้มค่านะครับลูกค้ากระโดดมาจาก XLS เนาะ นะครับคุยกับก๊อฟไปคุยกับก๊อฟมาจาก XLS เป็น Wildtrak ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เป็นคันสุดท้ายนะครับแต่เราก็มารีวิวให้ดูนะครับรถลูกค้าก๊อฟทุกคนนะครับก๊อฟรีวิวทุกคันนะครับต่อให้ไม่มีผลิตแล้วไม่มีขายแล้วรีวิวไปบางคนอาจจะบอกไม่มีประโยชน์กับก๊อฟแล้วนะครับมีประโยชน์ทุกคนนะครับเพราะว่าลูกค้าทุกท่านให้เกียรตินะครับซื้อรถกับผมนะฮะ ผมต้องรีวิวรถลูกค้าทุกคนนะครับอ่ะและที่สำคัญนะครับผมว่าการตกแต่งเนี่ยผมบอกตลอดนะว่ามันสามารถที่จะไปแต่งกับรถรุ่นอื่นได้นะครับเราก็มาดูรูปแบบการตกแต่งของรถคันนี้นะครับเพื่อไปตกแต่งกับรถคันอื่นก็ได้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชมนะครับส่วนท่านใดสนใจตัว 6AT ที่เป็น standard นะครับซื้อกับก๊อฟตอนนี้เป็น MY 2024 เท่านั้นนะครับไม่มีรถค้างแล้วเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจตัว bi-turbo ขับ2นะครับหรือว่า ตัว bi-turbo ขับ4นะครับตัวนี้นะครับยังมีรถปี 2023 อยู่นะครับอย่างขับ2เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก3คันนะครับก็หมดแล้วนะครับขับ4ก็เหลืออยู่ ไม่กี่คันนะครับไม่ถึง10คันแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านใดสนใจรุ่นไหนสีไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแต่ถ้าเป็นขับ2 standard กับ ขับ4 V6 นะครับจะเป็น MY 2024นะครับที่เป็น Euro 5แล้วเท่านั้นเนาะนะครับสามารถคุยรายละเอียดได้นะครับคุยกันตรงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับก่อนไปรับชมคันนี้นะครับยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับกดไปที่ playlist ได้เลยนะครับกับแยกหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับกระบะ4ประตูทุกรุ่น cab กับตอนเดียวอยู่ด้วยกันเอเวอเรสต์นะครับแล้วก็ข้อมูลการใช้งานก็แยกไว้แล้วนะครับชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่าก๊อฟไม่ได้มีแต่รีวิวรถหล่อๆให้ชมกันนะก๊อฟยังมีวิธีการใช้รถนะครับหรือข้อมูลข่าวสารจาก Ford อีกมากมายเลยนะครับที่จะอัปเดตอยู่ในช่องนี้อ่ะ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด คันนี้แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายตอนนี้ก็ 1,129,000 บาทนะครับตัว standard ก็ 1,79,000 นะฮะ อ่ะมาเดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้มาในสีดำนะครับนี่คันนี้หล่อเลยดูด้านหน้าเลยนะครับเข้มมากๆคันนี้ลูกค้าเลือกใส่ชุดแต่ง Raptor ครับ ชุดแต่ง Raptor คันนี้ที่ลูกค้าเลือกใส่เป็นกระจังหน้า FORD นะครับกระจังหน้า FORD คืออะไรนะครับก๊อฟต้องขออนุญาตนะครับก๊อฟพยายามแจกแยกรายละเอียดนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูช่องก๊อฟเพื่อที่จะ ตกลงการซื้อขายกันแล้วไม่ผิดนะครับ ชุดแต่ง Raptor เนี่ยมันมีหลายตัวเนาะกระจังหน้า FORD ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับตำแหน่งกล้องจะอยู่ที่เดิมแล้วจะมีไฟ LED 3 จุดที่ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ตัวกระจังไม่มีโครงเหล็กข้างหลังนะครับตัวนี้นะฮะเป็นกระจังหน้า FORD ก็เลยเรียกแบบนี้นะครับนี่แจ้งให้ทราบก่อนเลยเนาะจุดเด่นเขาก็มีไฟ LED กับตำแหน่งกล้องที่อยู่ที่เดิมนะครับคำว่า FORD เปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับชอบสีไหนแจ้งก็ได้เลยเนาะตัวสีกระจังจะชอบสีดำเงาสีแดงสีอะไรก็แจ้งได้ตัวหนังสือก็ได้นะครับกระจังดำเงาตัวหนังสือแดงทำได้ไหมทำได้นะครับขอแค่พี่แจ้งมานะครับไฟ LED 3 จุดนะครับสามารถแจ้งได้ว่าจะเอาเหลืองหรือจะเอาขาวนะครับถ้าชอบสีไหนแจ้งเลยแต่ถ้าไม่ชอบแล้วแต่ช่างเลยนะครับว่าช่างจะติดอะไรมาเนาะอ่ะ ชุดแต่ง Raptor มีอะไรบ้างมีกระจังหน้าครับมีกันชนมีคิ้วล้อนะครับแล้วที่ก๊อฟบอกคืออะไรนะครับตัวนี้กระจังหน้า FORD มันมีกระจังหน้าที่เป็น1ต่อ1มีโครงเหล็กกล้องอยู่ตำแหน่งบนมีกระจังหน้าที่เอาจากกระจังหน้า Raptor มาทำเปลี่ยนหัวเป็นแบบ Raptor เลยก็มีใส่ตัว Y ใส่อะไรเข้าไปนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับชอบแบบไหนแจ้งคุยรายละเอียดนะครับแต่ละตัวราคาไม่เท่ากันนะครับไม่ใช่เดี๋ยวจะดูจากภาพนู้นมาแล้ว ตอนคุยกันแล้วเข้าใจกันผิดเนาะผมเลยพยายามแจ้งแยกเอาไว้นะครับเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจตรงกันนะครับอ่ะก่อนจะไปดูที่ตัวกันชนนะครับเรามาดูที่ตัวรถกันก่อนนะครับรถคันนี้มีอะไรบ้างที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับตัว Wildtrak ทุกรุ่นไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากตัว Wildtrak ทุกรุ่นนะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเป็นมาตรฐานของ Ford ที่มากับรถทุกรุ่นเลยนะครับแต่คันนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ตัว Bi-Turbo ขึ้นไปนะครับที่มีตัวแพ็กเกจหรือตัวช่วยการขับขี่นะครับเทคโนโลยีขั้นสูงแล้วแต่คนจะเรียกเนาะจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับวิ่งไปตอนกลางคืนไฟสูงจะเปิดเองนะครับถ้าไม่มีรถคันข้างหน้าไม่มีรถสวนไม่มีไฟทางนะครับเหมาะกับวิ่งต่างจังหวัดนะครับและถ้าเกิดเขาไปเจอไฟเจอรถสวนหรือเจอไฟทางเขาจะ drop เหลือไฟต่ำเหมือนเดิมครับตัวนี้มีมาให้ไม่ต้องกดเปิดไฟสูงเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเป็น LED นะครับรถฟอร์ดที่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับและไฟหน้าเป็นแบบนี้นะฮะจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับเพิ่มทัศนวิสัย ในการขับขี่ตอนเราเลี้ยวเรายูเทิร์นนะครับมันจะได้เห็นเส้นถนนขอบถนนนะครับก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยพื้นฐานที่ฟอร์ดใส่มานะครับชุดแต่งนะครับคันนี้เป็นการเปลี่ยนกันชนนะครับเป็นกันชน Raptor นะครับลูกค้าเลือกทำชายกันชนเป็นสีดำนะครับเดิมชายกันชนตรงนี้นะครับจะเป็นสีเงินนะครับก็เหมือน Raptor ที่เราเห็นจริงๆเลยนะครับแต่คันนี้ลูกค้าต้องการให้เข้มให้คมก็ทำเป็นสีดำนะฮะ ห่วงลากคู่หน้ามีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อกับก๊อฟนะครับทุกคนนะครับจะได้ตัวใต้เห็นไหมนี่มันจะเหมือน Raptor เห็นไหมมันจะต้องมีลอนๆข้างล่างเนาะนะครับบางท่านไม่ได้ติดให้ลูกค้านะครับแต่เนี้ยผมติดให้นะครับเพื่อให้มันดูสวยนะครับแล้วก็ มันเหมือนอะนะครับแต่ตอนนี้ตอนก๊อฟติดนะครับก๊อฟก็จะติดแบบครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมจะติดแบบครึ่งหนึ่งเพื่อให้ความสวยแต่ตัวกันใต้เครื่องเนี่ยครับก๊อฟจะใช้ของเดิมนะครับเพราะตอนนี้ตอนเราแจ้งประกันไปตอนเราใส่ตัวแบบเต็มแผ่นนะครับ ประกันไม่รับแจ้ง ประกันไม่รับแจ้งนั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดลูกค้าขับไปแตกหรืออะไรนะลูกค้าต้องซื้อเองเนาะเราก็ เพื่อเขาเรียกอะไรครับเพื่อการใช้งานของลูกค้านะครับแล้วก็ความสวยงามนะแต่ผมไม่ตัดนะไม่ตัดแบบว่าไม่ใส่เลยเนาะจริงๆไม่ใส่เลยง่ายใช่ปะผมก็ยังใส่ให้นะครับนี่เห็นไหมถ้าใครเลือกชายกันชนเป็นสีเงินตัวใต้ท้องก็จะเป็นสีเงินก็จะเหมือน Raptor เลยนะครับห่วงลากคู่หน้ามีนะครับมาดูที่ตัวระบบนะครับกล้อง360องศามีนะครับมีระบบรักษาเลนนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเตือนกันชนด้านหน้านะครับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับยันตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นั่นเองนะครับมีมาพร้อมเลยนะครับเรื่องของตัวระบบตัวรถ คิ้วล้อนะครับนี่ก็มากับชุดแต่งนะครับเป็นสีดำด้านอย่างนี้ใครต้องการทำเป็นดำเงาหรืออะไรยังไงแจ้งก็ได้หมดนะครับ ช่วงล่างนะครับโช้ค สำหรับตัว Wildtrak ในโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะ Wildtrak เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อทุกรุ่นนะครับ Wildtrak เป็นดิสเบรก4ล้อทุกรุ่นนะ คันนี้นะครับจัดทรงในการใส่แม็ก20 นิ้วนะครับออฟเซ็ต -5 นะครับแล้วก็ลูกค้าเลือกใส่ยาง Toyo AT 3นะครับสเปคยาง275 55 R20 คันนี้ ลูกค้าให้กลับยางนะเดิมเนี่ยนะครับยาง 2024 ของโตโยเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือขาวถูกไหมครับอันนี้ลูกค้าบอกไม่ชอบลูกค้าบอกกลับให้พี่หน่อยนะครับก็เลยเอาตัวหนังสือสีขาวไปอยู่ข้างในนะครับเอาสีดำอยู่ข้างนอกเนาะ ดูลูกค้าจัดทรงนะครับแน่นๆสวยๆนะครับวิ่งดีเลยนะใส่โตโยนะครับไม่ต้องยก นะฮะ จริงๆเจ้าของรถมาดูแล้วนะครับเจ้าของรถมาดูแล้วนะฮะ แก้มนะครับเป็นครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกนะครับรุ่น Wildtrak เป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตุ่มกล้องนะครับ ราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้จริงๆนะครับสามารถซื้อตัวพาดแล้วก็วางของรับน้ำหนักได้นะครับกันสาดนะครับเป็นกันสาดแท้นะครับก็แถมกันสาดแท้เป็นมาตรฐานนะครับท่านใดชอบของแต่งต้องแจ้งนะครับเพราะถ้าไม่แจ้งจะเป็นของแท้บางคนบอกว่าไม่เอากันสาดได้ไหมก็สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเลือกความเข้มได้เนาะระบบด้านข้างนะครับมีเตือนจุดบอด blind spot นะครับคันนี้ใส่เบ้ารองฟิล์มใสนะครับกันรอยเล็บ รอยเครื่องประดับไปถูกับตัวรถนะครับนี่ใครชอบดำด้านก็แจ้งได้นะครับแต่ผมแถมเป็นฟิล์มใสก่อนเนาะเพราะบางคนไม่แต่งนะครับแต่บางคนบอกว่าก๊อฟพี่ไม่เอาใสพี่เอาดำด้านได้ไหมที่เป็นพลาสติกได้ครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key touch ล็อกรถกับมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีรีโมทอยู่ที่ตัวนะครับจะเปิดได้ในระยะ2 เมตร เนาะบันไดนะครับเป็นขอบสีเงินนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของขอโทษเจ้าของรถด้วยเนาะมีรอยเท้าอยู่นะครับเดี๋ยวตอนถึงเวลาส่งมอบก๊อฟเช็ดเก็บให้นะครับพอน้องๆมารีวิวกันเนาะ ก็ sport bar นะครับก็ sport bar เป็น sport bar 2ชั้นนะครับสีเทากาไฟเนาะสีเงินก็เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สีเทากาไฟเป็นพลาสติกใส่เสาสั้นให้แล้วนะครับบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาอยู่แล้วนะครับให้ดูทรงด้านท้ายหน่อยนะครับว่าด้านหน้าแน่นด้านท้ายแน่นด้วยจริงไหมนะครับนี่เป็นการจัดทรงของเรานะครับเข้มๆเลย ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับตัวขับ2จะเป็น LED แบบ half นะก็คือหรี่เบรกเนี่ยที่เป็นตัว C อย่างเงี้ยนะครับเป็น LED นะครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3มีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับสำหรับตัว Wildtrak ถ้า Wildtrak ที่ติด roller มาจะไม่มีกุญแจไขนะครับแต่ถ้าเป็นตัวไม่มี roller จะมีกุญแจไขอย่างนี้นะมีกล้องหลังนะครับคันนี้ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger สีเทาเข้าไปนะครับเพื่อให้เห็นไหมตอนขับมาปุ๊บดูจากด้านหลังแล้วแบบดูหล่อนะครับดู มีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะกันชนท้ายสีเทากาไฟนะครับเซ็นเซอร์4จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับในกระบะท้ายเนี่ยจะมีปลั๊กไฟนะครับ12โวลต์180วัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็230โวลต์400วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงผ่อนแรงจริงนะเบาจริงนะข้างหลังผมไม่เปิดแล้วกันเนาะข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมี USB Type A Type C เนาะมีปลั๊กไฟ230โวลต์400วัตต์นะครับ scuff plate Performance นะครับของแท้เนาะแล้วก็ผ้ายางก็แถมเป็นของแท้ทุกคันนะครับเห็นไหม Wildtrak นะครับก็ตรงรุ่น เติมน้ำมันนะครับแล้วเติมดีเซลทุกชนิดเนาะเข้าไปปั๊มกดปลดล็อกนะครับเพราะมันใช้ล็อกเดียวกับประตูนะกดปลดล็อกตรงนี้ดับเครื่องเติมน้ำมันนะครับชุดควบคุมกระจกมือเปิด เบาะนะครับ เบาะคนขับนะครับคู่หน้าเลยแล้วกันเนาะคู่หน้าปรับ8ทิศทางนะครับนี่ พวงมาลัยเนี่ยปรับได้4ทิศทางนะครับที่สำคัญเลยคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนาะ มีที่วางแก้วนะครับซ้ายขวามาอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกนะครับหรี่แสงหน้าจอปรับไฟหน้าสูงต่ำ จอนะครับขออนุญาตถอดรองเท้านะครับจอหลังพวงมาลัยนะครับก็8นิ้ว นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องต่อกล้องเนาะคันนี้ก็เดี๋ยวต่อกล้องพรุ่งนี้ก็คอมพิว100%แล้วนะครับเก๊ะเป็นเก๊ะ2ชั้นนะครับจอกลางเป็น12นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับดูเรื่องข้อมูลทุกอย่างได้นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนี่แล้วคันนี้ ติดลำโพงกลางนะครับนี่ใส่ลำโพงกลางนะครับแต่คันนี้ใส่ของ Infinity นะครับผมขออนุญาตไม่เปิดนะแจ้งให้ดูนะครับเนี่ยเผื่อท่านใดรู้แล้วว่าเฮ้ยลำโพงมันมีมาให้มี tweeter มาให้แล้ว มันไม่ครบก็ใส่ตัวกลางอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือใครจะเปลี่ยนลำโพงแบบ B&O ทั้งชุดก็ได้นะครับชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้เนาะเนี่ยอย่างคันนี้ก็เติมเข้าไปนะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวามี wireless charge นะครับ USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับปิดเซ็นเซอร์ได้ ABS EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ออกตัวบนทางลาดชันมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำมี ESP TCS นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนี่ ซิลิโคนเราก็มีให้รถรุ่นนี้ Airbag 7 ใบนะครับมีระบบ เตือนหลับในด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่า คุ้มและครบนะโหออกเสียงผิดเลยคุ้มและครบที่สุดนะครับรุ่นหนึ่งนะก็ หล่อ ครบนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ